ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระโตกระโตเกมเมอร์นะทุกคนเพราะว่าวันนี้นะครับก็ จะพาทุกคนนะมาเล่นเกมกันนะทุกคน Roblox อัปเดตนะทุกคน อันนี้มันคือด่านเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมทุกคนก็ไปหาเล่นกันได้นะ
ว้าวทุกคนอย่างอย่างว้าว
เนี่ยตรงนี้มันขึ้นยากอะทำไง
คือคนนั่ง เล่นอะไรกันแถวนี้เจ๊ ต้องขับเสียง
เออจริงเราเล่นขี้โกงได้นะ เนี่ย เนี่ย นี่ไง ทุกคนแขนติดตายแล้ว โต้จะแขนติด อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้คือซื้อบอร์ดมาเยอะแล้วนะ
เจ๊เราจะไปด้วยกันพอพอกระโต้พอโต้ติดอะไรเจ๊ต้องรอ ว้าว
ว้าว
โอ้
ได้มาหนอดเจ็ดคอยนะทุกคนก็คือคอยที่เราได้มานะครับมันก็จะเอาไปซื้อพวกสเก็ตบอร์ดตรงนี้ได้นะทุกคน
ซื้อได้แล้วสเก็ตบอร์ดสุดสวยกับเขา
เอาเป็น นี่ก็ได้ มันก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ
ว้ายเจ๊ต้องสเก็ตบอร์ดสุดใหญ่แล้วต้องซื้อได้แล้ว
เราต้องหนีจากซอม
ถ้าตกลงนี้ไม่ได้เราก็จะตาย
กระโต้ได้เป็นคนหรือโต้ได้เป็นซอม
สองคนคนให้คนให้ซ้อมซ้อมซ้อมเราจะต้องหนีจากซ้อม โอ้กลายกลายเป็นซอมบี้แหละ
ไม่ เราต้องหนีออกจากแล้วอย่าเข้าหมอกสีเขียวนะทุกคน
แล้วก็เป็นซอมบี้เข้าได้
ใช่แล้วทุกคน
แล้วซอมบี้ก็กินเจ๊เป็นซอมบี้เหรอ
เฮ้อมีคนอยู่
ก็ต้องกลายเป็นซอมบี้แล้วโดนกัด หัวเป็นซอมบี้เลย คุม
โอ้ยทุกคนเริ่มน่ากลัวแล้วอะ เวลาเหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับคุณซอมบี้ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวมาต่อเลยนะทุกคน โอ้ no
แพ้เกมซอมบี้เหรอ
ใช่
เข้ามาคนเดียวได้ อืมเข้ามา
เดี๋ยวเราแคปรูปแป๊บนะทุกคน ถ้าสมมติว่าจบตอนนี้เดี๋ยวจะแคปรูปก่อนนะทุกคน
โอ้
เจ็ดหกห้า
ซอมบี้ว้า
โอเคทุกคนเราขอยืมเปิดคลิปก่อน นี่อ่ะแคปรูปปึ้ม โอเคแคปรูปเสร็จแล้วนะทุกคน มีช็อตแคปรูปให้ดูด้วย เจ๋งจริงๆ
เล่นเล่นโหมดอะไร
โหมดนี่ดีกว่านะ ใครที่อยาก test ว่า เอิมคอมคุณลื่นหรือเปล่าแนะนำแบบนี้นะทุกคน เพราะแบบนี้มัน test จริงๆ เราไม่สามารถเดินไปไหนได้เลยใช่ป่ะโต เราต้องอยู่ไหนเนี่ยก็ต้องกระโดดดิ
อืม
ไงไปเลย คือเราต้องเว้นตามเส้นไปนะทุกคน
โอ้ย
เว้นตามเส้นนะคะทุกคน
เอ๊ะคือเราต้องเว้นตาลูกศรไปใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะ ต้องหนีจากซอมบี้หรือว่าต้องหนีจากอะไร
กระโต้เห็นเจเจปะ โต้ขึ้นได้ปะ
โต้อย่างเซียนเลย
ว้า แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
นานมาก โอ้ว่าไก่ไอพ่นมาแล้วครับ ไอพ่นมา ไอพ่นมานี่แรงครับ ส่วนเจ๊คงจริงเราไม่ตามลูกศรไปไปทุกไป ทุกตลอดก็ได้
ได้น้ำมันสิบเอ็ดเหรียญเลยอะทุกคน ว้า เอาหมดนี้ก่อน นี่ก็ได้
เอาซ้อมมาเอาซ้อมมา อะไรอ่ะ ทำไมกระโดดเล่นคนสองอ่ะ ทำไมกระโดดเล่นเป็นคนสองอ่ะ
ฮะ
กระโดดเล่นเป็นคนสอง
ส่องเจได้ปะ ลองหาเจเจดิ หาเจอวะ หาเจอวะโตะ หาเจอวะ
อืม อ่ามันหลง
เจเจที่ใส่เสื้อนักกีฬากางเกงขาวรูปไฟอ่ะ เห็นเจปะ
กระโดดลอยฟ้าอยู่
โต๊ะสองเจอยู่ปะ
กระโดดเดินนะกระโดด ไม่กระโดดเจอน้ำสีเขียว น้ำจากซอมบี้ดีกว่า อะไรเนี่ย แบบอะไรเนี่ย ทำไมเจอเรื่องคนสอง
ได้แปด point นะทุกคน มาดูกันว่าตรงนี้ซื้ออะไรได้บ้าง ว้าว ซื้ออัน อันนี้คืออะไรอ่ะ เราดูซื้อเป็นอันนี้ดีกว่าทุกคน แล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวกระตุกดี
เรียบร้อยแล้วทุกคนใช่ไหม
เจอซอมบี้
ซอมบี้ทุกคน ซอมบี้คนโหวตเยอะมากอะ รถสเก็ตบอร์ดใหม่อย่างลื่นเลย
เจอซอมบี้เหรอ
คน จะได้เป็นคนทุกคน เราได้เป็นคน
แล้วก็ได้บางคนทุกคน
เราต้องหลีกเลี่ยงออกจากซอมบี้
ห้ามเข้าหมอกสีเขียว
คือตอนนี้ทุกคน
มันจะเป็นซอมบี้
เหล่าบรรดาคนอยู่ตรงนี้หมดเลย ทุกคนคือถ้าเราลงไปจากตรงนี้คือเรามีสิทธิ์โดนซอมบี้กินสูงไง แต่เพื่อคอนเทนต์ทำได้ทุกคน ไป
วายโอ้
เพื่อคอนเทนต์เราทำได้ทุกคนว้า
บูแหละ โอ้ย ไอ เดสอีกแล้ว โอ้ย
ถ้าสมมติว่าจบคลิปอาจจะไม่ได้จบกับกาโต้เหมือนทุกคลิปนะใช่ไหมครับ เพราะว่าแบบนี้คือเราหากันไม่เจอเลยใช่ไหมโต้ตั้งแต่เล่นมา ใช่ไหม
ไม่จะเป็นลูกเดียวกันก็ได้
ใครอยากเห็นเล่น Free Fire บ้างก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะทุกคน
โอ้ยเจมีเครื่องบินไม่ขึ้นด้วย
โอ้เข้าหมอกอ่ะ
แล้วจะ ได้กลายเป็นซอมบี้ยัง
กลายแล้ว
แล้วก็ก็เดินเข้าหมอกอีกแล้ว เย่ เข้าหมอก โอ้คน โดนแน่ เสียไปหนึ่ง ตัว
ได้มาแปด point นะทุกคนดู โอเคงั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยครับทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
เจ๊เราเล่น
เดี๋ยวแถมให้นิดนึงก็แล้วกันเนาะ
เล่นหมวดอะไร
นั่นหมดนี้ แถมให้นิดนึงทุกคนแถมให้อีกสักแป๊บนึง
เจ๊ได้เป็นที่หนึ่งยัง
ยัง
วะสเก็ตบอร์ดสีแดงครับ ไปตรงกลางข้างหลังก็ได้